สำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ เกิดเว้นแวะตลาด
พอดีอะไร
พี่น้อง
นี่งั้นกันนี่เลยเด้อนี่ งั้นกันนี่เลย
แนวปั้นแนวปั้นหู แนวปั้นหูตัวค่อยเคยถามนะนะ
ตัวน้อยบ่
เอ่อตัวน้อยของของเด็กน้อยนะ
ตัวน้อย
แม่น
บ่มาเลยมีแต่ตัวใหญ่
บ่มา ซื้อซื้อ
เป็นกลับหันได้แต่ตัวใหญ่มา
ตัวน้อยบ่มาเนาะ
บ่มาเลย
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
เจ็ดสิบสี่เซน เท่าไรแหละนี่นะ
แปดสิบห้า
แปดสิบพันค่อยซื้อตอนนั้นเท่าไหร่บอก
เจ็ดสิบแปดเบอร์เอสเด้ตัวนั้น
เจ็ด เจ็ดสิบแปดเป็นแปดสิบพัน
เงินบาทขึ้นเด้
แปดสิบพันเนาะ
เออ
เป็นเงินบาทเท่าไหร่ขอ
เป็นเงินบาทบ่
แปดสิบพัน สามร้อยปลายเนาะ
แม่น
ลายพี่น้อง
สองร้อยไป
สองร้อยปลาย ห้าสิบห้า
มันเป็นผ้าโปโลเลยเขาขายอยู่ไทยค่ะตัวหนึ่งสามร้อยกว่าบาทตัวนี้ค่ะ
อันนี้ได้
แม่น เด้เบิ่งตามบาร์โค้ดนี่เลยนี่ตัวหนึ่งสามร้อยสามบาทธรรมดา
มัน สามร้อยสามบาทเออ
เออ
มันก็มากนะ
อันนี้เออสั่งมาเป็นเซตแล้วในราคาถึงแน่เบิ่งไปได้
สีได้บ่ สีนี้จะว่างามกว่าเนาะเนาะ
เบอร์ M ที่จะหนุ่มตัวนี้เบอร์ M ก็มีนะ M จะได้ เบอร์ M
ครูโน่บ่ได้เข้ามาพี่น้อง ครูโน่อยู่บ้านนอกโอ้โอ้สอง
สีดำบ่มากก็หกสิบแปดพันนะ หกสิบแปดอันนี้หกสิบห้า
เอาสีขาวนี่ให้แน่ก็สีขาวตัวนี้เด้อ
งามในผามันก็งาม
เป็นเป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็
เงินบาทเบิกเด้อไอ้หาหนึ่งก่อน
ก็แนวเงินกีบห้าสิบเนาะ เงินบาทเด้ <laughs> ถามว่าเงิน เอาเงินกีบเอาใส่ ใส่ถุงให้เลยเด้อ
ปิดห่านเลยนะ ปิดห่านเลย ก็ได้มาใหม่ได้หาแปด ซื้อบ่เสียใจผ่าดีตัวนี้ <laughs> ผางามเลยพระเจ้าแห่งสั่งครบซีเลยแล้วคนใส่หัน
บ่ อืม เออ
ตกใจ
มื้อหน้าสิมาซื้อน้ำคะแนนพาดี
เออ
พอแล้วพี่น้องค่ำแล้วกลับขึ้นห้านมาเลย ห้านมาแล้ว ปัดตะ ตลอดตลาด พอ ออกมานอกจนค่ำหมดเลย นี่พี่น้อง บ้าน อยู่ในคือนึกว่ายังตะเว้นอยู่อยู่ในออกมาบัดค่ำ โอ้ คือว่าแล้วอยู่ในมันกับใต้ไฟเนาะ ลาด เพิ่งเด้อพี่น้องรอชมอีก ว่าบ่าวจ้อยว่าบ่ดังคลิปนี้อยู่ตลาดอยู่บ่อนบ่าวจ้อยเฮ็ดเวียกพี่ บ่มีคูโน่นำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเราอยู่ อยู่บ้านนี่หาซื้อ ท้ายอาทิตย์แหละพี่น้องหาซื้อเครื่อง เมื่อฝากลูกฝากเมีย มาต่อรีมาดพี่น้องอยู่ตลาดบ่มี อยู่ตลาดหลักแปดบ่มีมาต่อรีมาดพี่น้องซื้ออ่า นมซุปเปอร์มาร์เกอร์ให้ มุทิตาน้องมุทิตาพี่น้อง ว่าสิกล่องนึงเท่าใดเด้อพี่น้อง โอ้พี่น้อง ผมเกินเข้าเบิ่งนำกันได้พี่น้อง เด้อพี่น้องพอพอ เลย พี่น้อง เบิ่งนำกัน ส่วนนี้ส่วนแผบ ฟุ้งสักพอ เราซื้อนมให้จัสมิน บ่มีบ่โอ้บ่มีซับพี่น้องซื้อหยังบ่มีพี่น้องสิได้ไปร้านใหม่อีกแล้วเบิ่งกันเด้อซื้อหยังวะมื้อวานสิซื้อแพบซื้อแพบปิดซองนมซองนี้ซองนมพี่น้องโอเมก้าอ่าแป้งสีฟันเนาะอืมก็ตัวอ่อนโอ้เด้ๆๆอันพี่น้องเอาอันหนึ่งสบู่ยังสบู่กับสบู่กับยาสีฟันเอายาสีฟันยาสีฟันอะไรวะซอกเอาตัวตัวนี้แหละพี่น้องตัวเคยใช้ยังสบู่เอาสบู่นี่เออสบู่โปรเทคเอาสบู่พี่น้องพอแล้วอืมได้เนาะ
สามสิบหกห้าร้อย
ห้องนอกครับพี่น้อง ฮอดบ่อนอยู่แล้วพี่น้อง เด้บ่อนเฮาอยู่พี่น้อง เอ้ามันคือมั่วว่ะ เงียบพี่น้องเงียบ ปิด โอ้ ห้องแถว บ่อนเฮาอยู่พี่น้องโอ้ ฮอดห้องแล้วมาเบิ่งนำกันว่า แวะสองตลาด แวะตลาดหลักแปด แวะรีมาร์ท ว่าได้หยังแหน่ โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง ซื้อของมาฝากเมียกับลูกท้ายอาทิตย์แหละสิได้เมื่อแล้ว เด้ มีหยังแหน่ ตาเราเบิ่งถอกเบิ่ง ถอกเบิ่งก่อน ฮะ คือบ่ออก โย โอ้ ได้ยาสีฟัน สบู่ แฟบ หยังพวกแปรงฟัน แล้วก็ แพมเพิร์ส แพมเพิร์สน้อง มุทิตา พี่น้อง นมอ่า นมเทียน คูโน่ฝากบอกให้ซื้อบ่มีพี่น้องอยู่ตลาดหลักแปดก็บ่มี ได้เสื้อ ได้เสื้อแม่อัน มุทิตาพร้อมพี่น้อง ตัวหนึ่ง เบิ่งนำกันเลยพี่น้อง นี่ ของฝาก ของฝากเอาเมื่อ ให้ลูกเด้ของฝากแม่ แม่มุทิตาพี่น้องเสื้อ นี่เสื้อสีขาวนี่พี่น้องเพิ่นว่านุ่งไปโรงเรียนวันคาน วันคานทางโรงเรียนเขาเจ้าให้นุ่งสีขาว งามอยู่บ่พี่น้อง เบิ่งดู อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งราคามัน นี่ทับ เสื้อโปโลโอ้เสื้อโปโลนี่ เสื้อโปโลนี่พี่น้อง นี่แหละห้องห้องบ่จอยอยู่ อยู่บ่อนเฮ็ดเวียก เครื่องเต็ม โอ้พี่น้อง นี่แหละบ่อน บ่อนนอน อันนี้แหละพี่น้องอยู่ไกล ไปได้สนะ บ่อนอยู่บ่อนนอนบ่อนพักแคบๆเฮ็ดหยังล่ะกินอยู่นอกน่ะ นี่พี่น้องบ่อนเฮาอยู่ ห้องแถวบ่อนเฮาอยู่นี่มัน แพงครับจะว่ามันแพงออกมาแล้วพี่น้อง เบิ่งเจ็ดแถวนี้แถวเจ็ดแปดห้องเหลือแต่ ห้องบ่าวจ่อยกับห้องนี้พี่น้องห้องเขาเจ้าบ่อยู่เขาเจ้ายังไปโรงเรียน แล้วก็ห้องนี้ กายหันออกมาแหละ จะออกไปออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยมันแพงเจ้าบ่ไหว นี่ไปทางพู้นอาจสิมืดๆหน่อยหนึงพี่น้อง มีเดินกว้างอยู่นะ <coughs> มีสองตึกตึกบ่าวจ่อยอยู่กับตึกลุ่มนะพี่น้องเห็นบ่เห็นแต่แสงไฟนะ เห็นแต่แสงไฟหน่อยหนึง ตอนซื้อเครื่อง น้องตอนซื้อเครื่องบ่าวจ่อย บ่ ค่อยเว้าเพราะว่าบ่าวจ่อยเป็นคนเว้าบ่ดัง เว้าบ่ดังและเสียงมันวุ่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 นอยู่อาจสิบ่ได้ยิน กับภาพมันก็อาจสิบ่คม ชัดบ่แจ้ง เพราะมือใหม่พี่น้องยังบ่เคยถ่าย ซ้อมซ้อมไป อืมบ่าวจ่อยหาก็มาฮอดพี่น้อง ลาแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้บ่าวจ่อยหน่อยเด้อเพราะว่ากำลังซ้อมซ้อมใหม่ สิเฮียนถ่ายอยู่พี่บอนเฮ็ดเวียกพี่ได้บัดนี้พี่น้อง ลองส้มบอนแปลกๆใหม่ๆลาแล้วพี่น้องว้าวหลาย